สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อต่อดอกอีกลายหนึ่งค่ะ เห็นแล้วก็อยากถักขึ้นมาเลย <laughs> แต่ว่าวิธีถักเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าลองทำออกมาแล้วก็ใกล้เคียงค่ะ ใกล้เคียงกับของนางแบบ ทีนี้ว่าเห็นแล้วแบบถูกใจค่ะ ถูกใจเสื้อตัวนี้นะ ถูกใจแต่ว่า จะถักได้เหมือนเขาหรือเปล่าเนี่ยค่ะ ยังไม่แน่ใจ แต่ว่าบุภาก็จะมีเป้าหมายว่าเสื้อตัวนี้จะต้องลายเนี้ยค่ะ จะต้องถักให้ได้ เห็นแล้วแบบนางแบบเขาก็อ่อนแอนนะ ใส่แล้วแบบสวยสวยดีค่ะ ต่อดอก แขนปลายบานนิดนึง ตรงแขนนะคะ ออกบานนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูตัว อันนี้จะไม่มีแพทเทิร์นนะคะ พอดีบุภาเนี่ยจะไปถ่ายเอามาจากแบบของต่างประเทศเขา ทีนี้ของเขาเนี่ยเขาจะลงแต่ตัวเสื้อ ตัวเสื้อ วิธีถักนะเขาจะไม่มีนะ เหมือนว่าเขามีแบบเสื้อเยอะแยะเลยค่ะ แต่ทีนี้ว่าบุภาก็ไปเอาแบบเสื้อที่เราชอบมา แล้วก็ มาสอนถักลาย แต่ว่าไม่ได้ทำเข้าตัวให้ดูนะคะ เน้นว่ามาสอนถักลายให้ดูว่าลายที่แบบเสื้อนางแบบใส่เนี่ยค่ะ ว่าถักลายเนี่ยมันเป็นยังไง ถักแบบไหนเนาะ ประมาณนั้น หลายท่านที่ถักเป็นก็มองออกแหละค่ะ แต่ว่าหลายท่านก็ไม่อยากจะคิด คุณบุภาคิดให้ละกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวบุภาก็มาทำตัวดอกให้ดูเนาะ ตัวนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าตัวไหนที่บุภาถักเสร็จก็จะเอามาให้ดูค่ะ ว่าถักเสร็จแล้วเป็นยังไง ในแบบของเราอะค่ะ แต่ว่าแบบเนี้ยมันสวยมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ แต่ว่านางแบบก็หุ่นอ่อนแอนอรชรเนาะ คือเขาทำคอดเอวนะคะ ตัวนี้นะ เขาทำมีเอว เดี๋ยวเรามาดูตัวถักกันค่ะ ตอนนี้บุภาใช้ไหม อินโดนะคะ ไหมเส้นใหญ่ ไหมเส้นใหญ่ พอดีสั่งมาเขาสั่งเป็นสีม่วงอ่อน สั่งมา10ม้วน แล้วทีนี้ว่ามันเหลืออยู่ ก็น่าจะได้เสื้อตัวหนึ่ง แต่ว่าน่าจะไม่ได้เสื้อแขนยาว ก็อาจจะเป็นแขนสั้นอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ถักมาให้ดู อันนี้ต่อดอกเรียบร้อย รีดเรียบร้อย แต่ด้านหลังจะไม่เรียบร้อยนะคะ อันนี้ด้านหลัง <laughs> ด้านหน้าที่จะโชว์พอดูได้หน่อย นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ที่ต่อออกมาเนี่ยค่ะ แต่ว่าของนางแบบเขาว่ามันจะแหลมๆนะ ตรงที่รอยต่อกัน แต่ของบุภาก็ได้อยู่ประมาณนี้ค่ะ อาจจะทำคนละแบบกันก็ได้ค่ะ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่ามันทำแบบไหนเนาะ ก็เป็นอันว่าบุภาก็ทำแบบของบุภาที่อันนี้แล้วกัน <laughs> เผื่อหลายท่านว่าเอาแบบตามของบุภาก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ข้อเสียของเราก็คือเราไม่เห็นแบบเนาะ เราไม่เคย มันไม่มีเป็นวิดีโอสอนไว้เนี่ยค่ะ ทีนี้ว่าเขามีแต่แบบเสื้อ บุภาใช้เข็มเบอร์3เบอร์4นะคะ เบอร์3เบอร์4แต่ใหม่เนี่ยบุภาจะใช้เบอร์4ถักนะ ใช้เบอร์4ถัก อันนี้มันทั้งหมด6กลีบ จะขึ้นต้นด้วยโซ่5นะคะ5โซ่ อันนี้ใช้5โซ่ ตรงเนี้ยบุพาทำไม่เรียบร้อยนะ แต่หลายท่านอาจจะมีวิธีที่ทำเรียบร้อย แล้วก็ทำตัว X ลงในห่วงนะคะ ให้ได้6ห่วง อันนี้1ห่วงแล้วนะ1แล้ว ตัว X นะคะ 2 3 4 5 6 6แล้วก็เกี่ยว มันจะแพลมมาหน่อย เศษไหมค่ะ เดี๋ยวเราค่อยตัด นี่นะคะ แล้วก็ ทำขึ้นต้นด้วยโซ่5 5โซ่นะคะ 5โซ่ พันหัวเข็ม2ครั้ง ตรงในช่องนี้นะคะ ในช่องนี้นะ ดึง2จังหวะ ดึง2จังหวะนะคะ แล้วก็เกี่ยว แล้วก็ทำโซ่ 3 4 5 5โซ่ค่ะ ลงในอันเดิม ลงในอันเดิม ลงนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวนะคะ แล้วพอข้ามช่องมาตรงนี้นะคะ เกี่ยว แล้วก็ดึงนี้นะคะ อันนี้เป็นกลีบแรก กลีบแรกได้อย่างนี้ มันไม่แหลมมันของเขาอะ <laughs> ก็เลยเอาทำเป็นแบบนี้นะคะ มันไม่แหลม อันนี้นะ พออันที่สองอะ 1 2 3 4 5 5 พันหัวเข็ม พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงในช่อง นะคะ แล้วเกี่ยว 1 2 3 4 5 5 โซ่นะคะ นะคะ แล้วก็ ถัดไป มันทั้งหมด6ได้6กลีบนะคะ จะเป็น6กลีบนะ มองภาพรวมก็น่าจะสวยค่ะ ลายนี้นะ บุผาใช้ไหมเส้นใหญ่มันจะถักง่าย <laughs> เรื่องของเรื่อง <laughs> ใช้ไหมเส้นใหญ่ ถ้ามีใหญ่กว่านี้ก็จะเอาเส้นใหญ่กว่านี้มาถัก เคยสั่งของตานกกระยางค่ะ เส้นใหญ่ๆ สวยดี นะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง คือจะทำให้กลีบมันสูงหน่อย นี่นะคะ บุผาลองเอาตรงหลักกลางตรงกลางเนี่ยค่ะเป็นให้ได้ทั้งหมด3หลัก มันใหญ่ไปก็เลยเอาแบบนี้ เดี๋ยวไหมไม่พอ อันนี้ถักแบบประหยัดไหมด้วย สั่งมาจาก Lazada ค่ะ พอดีใช้เสื้อไปตัวหนึ่งแล้วที่เสร็จตัวคราวที่แล้วใช่ไหมคะ พอมาเห็นตัวนี้ก็อยากจะถักบ้าง ก็เลยเอากลีบบางนิดนึง นะคะ ก็คือเอาตรงนี้บางนิดนึง มันจะได้ไม่เปลืองไหม มันก็สวยอยู่นะ <laughs> 5โซ่นะคะ เดี๋ยวบุผาถักดอกให้มันจนเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อ 2มุม อันนี้ก็ลองถักอยู่ตั้งนานนะคะ วิธีเนี่ย ทำกลีบมันเนี่ย ว่ามันทำยังไง บางทีบุผาก็ไม่ได้เก่งนะ ไม่ได้เป็นโครเชต์มาตั้งแต่แรกด้วย ประมาณว่าเรารักมันอะ เราก็พยายามแกะว่ามันทำยังไง ลองผิดลองถูก คือก่อนที่จะมาสอนท่านผู้ชมได้นะ บุผาลองเป็นสิบๆรอบนะ เนี่ยค่ะ มันก็จะได้กลีบแบบนี้ นี่นะ ไอ้ตรงนี้มันไม่เรียบร้อยเนี่ย ไอ้โผล่มาเนี่ย เดี๋ยวก็ตัด คือเอาง่ายเข้าว่าก็เลย ไม่เรียบร้อย สวยบ้างไม่สวยบ้างนะ <laughs> นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ แต่ทีนี้อันนี้ดอกมันจะได้อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวบุผาจะย้อนเพื่อที่จะมาต่อนะคะ มาต่อดอก อันนี้เราจะต่อทีละ2นะคะ ต่อที บุผาต่อตรงนี้ให้ดูก่อนนะ 2แล้วก็เหลือเว้นไว้2กลีบ พอตรงกลาง ก็จะสลับเข็มตอนต่อนะคะ เป็นเบอร์3 สลับเข็มเป็นเบอร์3อันนี้ปักลงตรงพยายามปักลงตรงหลักกลางค่ะ หลักกลางเนาะ หลักกลาง นะคะ เกี่ยวมารอบนี้ แล้วก็ มือบิดนิดนึง อันนี้มันจะ อันนี้ค้างอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ บุผาก็สลับนี้ หรือท่านผู้ชมว่ามีวิธีไหนที่ดีกว่านี้ก็ลองทำกันดูค่ะ อันนี้ ก็มาเกี่ยวแบบนี้นะคะ แล้วก็1 2 3 4 5นะคะ แล้วก็ปักลงหลักนี้ อันนี้เราจะได้ต่อตรงมุมนี้เนี่ยค่ะ ต่อตรงมุมนี้นะ แล้วก็ 5 โซ่แล้วก็พันหัวเข็ม นะคะ อันนี้จะเป็น อีก อันนี้ก็หลักกลาง นะคะ บุผาไม่ได้ทำเป็นปุ่มถ้าทำเป็นปุ่มเป็นมุมไว้อย่างเงี้ยค่ะถ้าทำเป็นมุมไว้นะ ทำโซ่ไว้อะมันก็จะต่อง่ายถ้าทำโซ่ไว้นะคะ ตรงที่รอยต่อเนี่ยค่ะแต่พยายามทำให้ตามแบบเขาแต่ว่ามัน ก็ไม่เหมือนนะ <laughs> อันเนี้ย นี่นะคะ ก็จะได้มุมแบบนี้ มันจะดูบิดๆนิดนึงแต่พอไปรีดมันก็จะเรียบค่ะพอไปรีดมันก็จะเรียบเนี่ยนะ มันก็จะเรียบได้ประมาณหนึ่ง นะคะ แล้วเราก็ตัดไหม เป็น6นะคะเป็น6กลีบ เป็น6ไหมมันเส้นใหญ่พอเวลาตัดนี่เก็บให้ดีนะคะ ตัดเผื่อนิดนึง เส้นใหญ่นะคะ เวลาเก็บเนี่ยบุภาเก็บอ้อมทางด้านหลังใช้เข็มหัวเล็กเก็บนะคะ ก็คือทำไปเก็บไปนะคะ ดึง นี่นะคะก็คือซ่อนมาข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะ ดึงมุมมัน ไหมเส้นใหญ่เวลามันหลุดออกมาอย่างเงี้ยค่ะมันไม่สวยอ่ะมันเห็น เลยต้องเอามาซ่อนไว้ด้านใน ซ่อนเยอะนิดหนึ่ง นะคะก็จะ พอเราดึงมาก็หายไปแล้วนี่นะ นะคะ ก็คือมองอันนี้มองภาพรวมมันก็สวยนะคะบุภาว่ามองรวมๆอ่ะมองรวมๆ <laughs> มองรวมๆมันสวยอยู่นะ เนี่ยค่ะตรงรอยต่อ คือไม่แน่ใจว่าจะใช่แบบนี้ไหมแต่ว่าบุภาว่าก็น่าจะไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะแต่อันนี้คือมองในภาพรวมของตัวดอกมันค่ะ คือระหว่างรีดกับไม่รีดเนาะ ดูไม่รีดอันไม่รีดจะสวยกว่าไหม <laughs> มันเป็นริ้วมันเป็นริ้วไอ้นี่ค่ะริ้วไหมอย่างเงี้ยนะ เนี่ยค่ะ อันนี้มองภาพรวมเอานะคะมองภาพรวมจะดูดีนะมองภาพรวมจะดูดี ก็คลิปอาทิตย์นี้ก็เป็นเหมือนเอาลายเสื้อมาแนะนำท่านผู้ชมนะเอาแนะนำ เอาลายเสื้อมาให้ดูเอาแบบเสื้อมาให้ดูค่ะสอนถักลายนิดหน่อยว่าประมาณว่าเผื่อท่านผู้ชมอยากจะถักบ้างก็เป็นคลิปสั้นๆค่ะสอนถักลายนะ สอนถักลายเราก็ต่อถ้าเวลาเราต่อเนี่ยค่ะของนางแบบต่อตรงคอก่อนก็ได้ต่อแนวรอบคอ รอบคอก่อน รอบคอรอบไหล่เขาจะใช้3แถวนะคะเนี่ยค่ะ3แถว ตรงนี้นะ2แถว3แถวนี่ไปต่อตรงท้องแขนแต่นางแบบอ่ะด้วยนางแบบเขาผอมนะแต่ของบุภาไม่แน่ใจว่าคงไม่ได้ ถ้าทำเสื้อตอนนี้คงไม่ได้เป็นตัวแบบเหมือนนางแบบอ่ะ คิดว่าอาจจะเป็นเอวลอยเหมือนเดิมแล้วก็แขนหลวมๆแขนสั้นเหมือนเดิม ถ้าแขนยาวถึงนี่ค่ะก็น่าจะลำบากอยู่เพราะว่ามัน ไหมเหลืออยู่แค่4ม้วน4ม้วน4ม้วนเนี่ยค่ะน่าจะไม่พอ ต้องดูว่าม้วนเนี้ยค่ะว่าจะถักได้เยอะแค่ไหนตัวดอกนะคะ ต้องให้หมดม้วนก่อนว่าถักได้ขนาดไหน ถ้าถักได้จนเป็นเสื้อแขนตามของนางแบบ คือของนางแบบฝรั่งเนี่ยไอ้แขนบานเนี่ยค่ะ บุภาว่ามันสวยนะ คือเห็นทีไรก็สวยหรือเป็นที่บุภาชอบหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าบุภาว่ามันสวยค่ะมันดูหรูหราดูมีราคา มันดูมีราคาค่ะตัวนี้นะ แล้วคือทำออกมาเนี่ยมันดูดีเลยค่ะอันนี้อยู่ที่ท่านผู้ชมว่าจะใช้ไหมแบบไหนนะคะ แต่ถ้าใครที่ถักไหมเล็กๆได้ไหม summer ได้หรือไหมเส้นอันนั้นหน่อยแล้วแต่ว่าเราจะเลือกไหมแบบไหนเนาะมันก็จะดูสวยนะคะดูสวย ก็คือวิธีทำก็น่าจะประมาณนี้นะบุภาว่าตรงกลีบมันอะ เนี่ยพอมองตรงนี้ค่ะมันก็เหมือนสามหลักอะมันเหมือนสามหลักเนี่ยค่ะสามหลักแต่ตรงมุมที่ต่อของเขาเนี่ยตรงมุมที่ต่อของเขาเนี่ย เหมือนเขาปักลงตรงช่อง เนาะเนี่ยตรงปักลงเนี่ย ตรงมุมเนี่ยค่ะที่ต่อเนี่ยเขาอาจจะต่อไม่เหมือนบุภาตรงรอยต่อเนี่ยเขาต่อสวย ต่อสวย ก็มาท่านผู้ชมก็อาจจะเป็นคนใจเย็นก็จะทำได้ดีกว่าบุภาก็ได้บุภาคนใจร้อนทำอะไรก็ รีบๆร้อนๆไปหมด แต่ว่า ก็เดี๋ยวเสื้อตัวนี้ถ้าถักเสร็จแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูค่ะเดี๋ยวใส่มาให้ดู แต่ตั้งใจว่าจะถักลายนี้นะคะตั้งใจว่าจะถัก แต่ว่าอาจจะใช้เวลาหน่อยเพราะตอนนี้มีคามืออยู่หลายตัวเลยค่ะก็ปั่นตัวที่จะให้เสร็จคือพยายามจะให้เสร็จอาทิตย์หนึ่งให้ได้อาทิตย์ละตัวที่เสื้อที่ถักนะคะ ก็เอาเสื้อมาฝากไว้อีกลายหนึ่งเนาะอีกลายหนึ่งฝากท่านผู้ชมไว้ก็คือถักแบบสั้นๆหน่อยลายถักสั้นๆสอนทำดอกวันนั้นเถอะ แล้วขั้นตอนต่อดอกต่ออะไรก็มีคลิปท่านอื่นอยู่เนาะที่สอนถักโครเชต์ก็ดูหลากหลายเอาก็มาเอาแบบเสื้อของบุผาไปเอาลายดอกของบุผาไป แล้วก็ไปทำนะไปทำเพราะว่าแบบเสื้อของบุผาว่าไม่ซ้ำนะไม่ซ้ำ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ